สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีลุงป้านาอาทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับหนึ่งจาก YouTube เกียร์แปดโกดนะครับนะวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆพาทุกๆท่านเนี่ยมากันที่กุฏิพระตายนะครับหรือกุฏิพระมรณภาพนั่นเองนะครับนะซึ่งกุฏิแห่งนี้นะครับเป็นกุฏิที่สร้างอยู่ท้ายวัดนะครับบริเวณโดยรอบเนี่ยด้านข้างจะเป็นศาลาสวดศพนะครับนะ และด้านหน้าจะเป็น เมนนะครับด้านด้านหลังวัดเลยเนี่ยจะเป็นที่เก็บอัฐินะครับนะซึ่งบอกเลยว่าเป็นกุฏิที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับนะแล้วไม่มีพระมาจำวัดอยู่นานมากๆนะครับเป็นกุฏิที่มีพระภิกษุรูปหนึ่งมาจบชีวิตอยู่ณจุดจุดนี้นะครับแล้วหลายรายการเคยมาเนี่ย โดนนะครับเจอจะจะก็มีโดนแบบอ้อมอ้อมแอมแอมก็มีนะครับแล้วทุกครั้งที่ผมมาเนี่ยผมจะแบบเดินถ่ายอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่วันนี้ผมจะ ตั้งกล้องนะครับทุกท่านผมจะตั้งกล้องด้านบนเลยนะครับนะแล้วบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่ผมมาเนี่ย มีอะไรแบบคือเจอแบบเหลืองๆอยู่ด้านบนแบบเจอท่านมาปรากฏตัวให้เห็นเลยอะไรอย่างนี้นะครับแล้ววันนี้ ผม จะตั้งกล้องดูซิว่าท่านจะออกมาปรากฏตัวให้เราได้รับชมกันหรือเปล่านะครับนะแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเห็นคือเห็น เจอคือเจอนะครับนะไม่มีเฟกไม่มีจัดฉากใดทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมมาถ่ายคนเดียวขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวนะครับนะพร้อมกันยังครับ พร้อมกันยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ผมเฮ้ย เสียงเร็ววะ แค่ ยืนอยู่ด้านหน้ากุฏินะครับ ก็เฮ้ย น่าจะเป็นรถชาวบ้านเปล่าโอ้ตกใจหมด บริเวณตรงนี้มันเป็น อ่า เป็นถนนนะครับนะตกใจหมดเลย โหนึกว่าแสงอะไร ขวัญเอ้ยขวัญมานะครับแล้วตรงนี้น่าจะเป็นโกดังเก็บศพนะครับนะ เพราะว่าเนี่ยมีโรงเย็นอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับนะแต่จุดที่เราจะมากันในวันนี้นั่นก็คือเป็น กุฏิตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับด้านหน้าเป็นเมนเผาศพนะครับนะแต่ บริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังก็คือเป็น ที่เก็บอัฐินะครับนะ โอ้ชีวิต ด้านล่างตรงนี้คือน่าหลวงพ่อน่าจะล็อกไว้นะครับนะ เดี๋ยวเราสำรวจ โอ้ยดู ทุกทุกครั้งที่ผมมาเนี่ยด้านบนนี่เหมือนกับมีหน้าเหมือนเหมือนเห็นท่านเลยนะเห็นท่านยืนอยู่ตรงนี้เลยนะเพราะเหมือนท่านจะมรณภาพจากด้านบนนะครับคุณผู้ชม หลอนมาก ตรงนี้น่าจะเหมือนกับพระท่านจะเอาไว้เก็บอุปกรณ์ อะไรต่างๆนานานะครับ เฮ้ย อันนี้คือด้านหลังนะดูต้นไม้นะอันนี้ต้นตะเคียนนะครับคุณผู้ชมต้นตะเคียนนะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้วดู เฮ้ย โคตรหลอนเลยนะครับคุณผู้ชม ปะเดี๋ยวเรา ไปสำรวจกันนะครับ โอ้ยขนลุกขนลุกมากเลยคุณผู้ชม นี่แหละครับทำไมเขาถึงเรียกว่ากุฏิพระตายนะครับนะเนี่ย ไม่มีพระมาจำพรรษาจำวัดอยู่เลยนะครับ และดู ตรงนั้นเป็นหลังเมรุนะครับถัดไปก็เป็นถนนนะแต่โคตรวังเวงเลยคุณผู้ชม เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยมีเสียงอยู่ด้านบน เฮ้ย โอ้ยหลอนไปเดี๋ยวเราขึ้น ด้านบนกันดีกว่า ทุกท่านครับดู บันไดทางขึ้นนะ มันจะพังลงมาหรือเปล่า เฮ้ย ใครอะ ไม่เล่นเด้อ เอาจริง อย่าพังนะ อย่าพังนะ อือหือ โหใครมาลื้อวะเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชม เอาเรื่องเลย เนี่ยแต่ตรงเมื่อกี้ที่เราเห็นแสงไฟตรงนี้มันเป็นด้านข้างนี้เป็นทางเหมือนทางไปไปไล่ชาวบ้านนะครับ เหมือนมีรถมอเตอร์ไซค์มาจอดกลับรถอยู่ เฮ้ย หลอนว่ะ อือหือ โอ้โหคุณผู้ชม เอาเรื่องครับบอกเลย หลอนเอาเรื่องนะครับเพราะว่า ด้านบนนี้เหมือนท่านจะเสียชีวิต นะครับด้านบนนี้นะ โอ้ยหลอนแต่คือวันนี้ <coughs> เฮ้ย แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เราเน้นตั้งกล้องนะครับเราไม่อะไรมากมายจะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วลงไปรอจุดเปิดกล้องเลยยี่สิบนาทีนะครับดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม ผมก็ได้ ตั้งกล้อง ไว้มุมกว้างเลยนะครับนะ ให้เห็นแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงไปรอที่จุดเปิดกล้องนะครับขอเวลาสัก สิบ สิบ ยี่สิบนาทีก็แล้วกันนะครับนะแล้วค่อยขึ้นมาดูซิว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับนะยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปรอด้านล่างนะครับ หลวงตา สำแดงอิทธิฤทธิ์ ให้คนดู เห็นด้วย เฮ้ยไปละ เดี๋ยวผมเอาไวเลสตั้งไว้ตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ลืม โอเค เสียงอะไรวะ เฮ้ย อุ้ย โยน ทำไมหน้าต่างไอ้ประตูนี้มันเปิดวะ เฮ้ยคุณผู้ชม ผมอยู่ตรงจุดตรงนู้นน่ะ ได้ยินเสียงดังปั้งเลยสองสามรอบ แล้วผมขึ้นมา ประตูเปิดเอง เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วครับคุณผู้ชมครับ ชิบหายแล้วครับ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ตรงนี้ เหมือนกับ ประตูมันเปิดอยู่คุณผู้ชม โคตรงงเลย และเสียงดังปั้งไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงหน้าต่างหรือเปล่านะ ใช่ปะ ไอ้ตรงนี้มันเปิดอยู่ไหมตอนแรกอะ หรือว่าลมวะเฮ้ยทำไมบานอื่นมันไม่ปิดน่ะ โอ้ยชิบหายแล้วครับทำไมมัน โอ้ย โห คุณผู้ชมครับ เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับ ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่ให้เห็นด้วยด้วยตัวเองนะครับนะ คือผมงงว่า เฮ้ยเสียงรถไฟเหรอ ผมงงว่า ประตูมันเปิดได้ยังไง ไป ไม่ต้องอะไรมากมายลืมอะไรไหมไม่ลืมไปลงกันก่อนลงก่อนดีกว่า